สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะไปที่บล็อกเกอร์ ID เหินเกอนะคะเหินเกอนั้นเขาเขียนวิเคราะห์ค่ะว่า พลังของคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็การเปิดศักราชใหม่ของวงการบันเทิงจีนเนี่ยสามารถที่จะเห็นได้จากงาน Tencent Video All Star Award ประจำปี 2025 นะคะเดี๋ยวเรามาดูเขาวิเคราะห์กันเขาเขียนว่าอย่างไรค่ะเขาบอกว่านะคะในเวลาเที่ยง 21 นาทีของวันที่ 8 ธันวาคมปี 2025 บัญชีเวยป๋ออย่างเป็นทางการนะคะของ Tencent Video ได้เปิดเผยรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัล Tencent Video All Star Award ค่ะประจำปี 2025 ซึ่งก็จุดประกายให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดทั่วโลกออนไลน์นะคะงานกาล่าประจำปีนี้นะคะซึ่งมีกำหนดเปิดในวันที่ 21 ธันวาคมค่ะจัดงานนะคะที่โรงยิมไหโคค่ะอู่หยวนเหอนะคะก็ได้ก้าวข้ามการรวมตัวของเหล่าดาราแล้วก็ความบันเทิงอันอลังการนะคะมาอย่างยาวนานแล้วก็กลายเป็นหน้าต่างสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศบันเทิงจีนด้วยนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่ศิลปินนะคะยุคหลังที่เกิดปี 95S ค่ะครองส่วนแบ่งกว่า 80% ของศิลปินทั้งหมดที่จะมาร่วมงานที่มีรายชื่อนะคะไปจนถึงการที่นักแสดงหญิงที่เกิดในยุคแบบ 1980 นะคะ S อย่างมีเจ้าลีอิงขาดหายไปนะคะนับตั้งแต่การปรับเปลี่ยนตำแหน่งนักแสดงระดับท็อปไปจนถึงการที่แบบการแสดงคือราชาผลงานคือสิ่งที่จะออกมานะคะพิสูจน์ตัวตนของนักแสดงกลายมาเป็นมาตรฐานการประเมินหลักในอุตสาหกรรมค่ะทุกรายละเอียดของการประกาศรายชื่อนักแสดงก็ล้วนส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงยุคสมัยนะคะเบื้องหลังความสำเร็จนี้คือความก้าวหน้าของคนรุ่นใหม่การจัดทรัพยากรในอุตสาหกรรมและก็การปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมบันเทิงจีนครั้งใหญ่ผสมผสานระหว่างความนิยมและคุณภาพประเพณีและวัฒนธรรมนะคะนวัตกรรมด้วยแล้วก็งานสุดอลังการนี้ถูกกำหนดให้เป็นสักขีพยานในการเปิดตัวยุคใหม่อย่างเป็นทางการค่ะ1นะคะศิลปินนะคะยุคหลัง 95S เนี่ยครองบัลลังก์เลยผลงานคือรากฐานแล้วก็สนับสนุนเวทีใหม่ให้กับอุตสาหกรรมบันเทิงจีนค่ะจุดเด่นที่สุดของงานนี้นะคะก็คือศิลปิน ยุคที่เกิด 95S เนี่ยแหละค่ะคิดเป็นสัดส่วนกว่า 80% กลายเป็นกำลังหลักอย่างแท้จริงของแพลตฟอร์มนะคะก็ทำลายกรอบเดิมๆของวงการบันเทิงจีนที่เน้นรุ่นพี่ไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะศิลปินรุ่นใหม่จะนำทีมโดยเจ้าลู่ซือไปลู่กงจินฐานเจียนซือค่ะก็เรียกได้ว่ามาใน พิธีมอบรางวัลนี้กันอย่างเดินพาเหรดกันมาเลยนะคะ แล้วก็ต้องครองตำแหน่งกลางเวทีในพิธีปิดพรมแดงด้วย ส่วนการประกาศรางวัลนะคะ แล้วก็การแสดงหลักเนี่ยความสำเร็จของพวกเขาล้วนมาจากความมั่นคงแล้วนะคะของรุ่น 95S ค่ะ เจ้าลู่ซือกลายเป็นดาวเด่นนะคะจากละครฮิตเรื่องเกมรักในเงารวง ซึ่งมียอดผู้ชมนะคะคือมากกว่า 10,000 ล้านในทุกๆแพลตฟอร์มเลยค่ะ ก็คว้าแชมป์ชาร์ตข้อมูลอันทรงเกียรติไปถึง 16 รายการสำหรับเกมรักในเงาลวงของเจ้าลู่ซือ แล้วก็คว้าแชมป์ประจำปีของ Tencent Video ไปครองด้วยส่วนแบ่งทางการตลาดนะคะ ผู้ชมบนคลาวด์ค่ะ 41.7% ทำให้เจ้าลู่ซือก็ก้าวออกจากกรอบเดิมๆของละครรักหวานแหววนะคะ ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนตัวละครจากใสซื่อไร้เดียงสาให้กลายเป็นเจ้าเล่ห์และอดทนค่ะ ฉากที่เจ้าลู่ซือแสดงร่วมกับเฉินเหวยถิงนะคะ ก่อให้เกิด fan art มากมาย แล้วก็ข่าวลือนะคะ เรื่องต่างๆก็ทำให้เธอดังคงได้รับความนิยมอย่างสูงค่ะ ในทางกลับกันนั้นป่ายลู่นะคะ ตอกย้ำตำแหน่งของเธอด้วยละครฮิตนะคะ 3 เรื่องที่ได้ on air นะคะในปี 2025 ค่ะ แล้วก็ในบรรดานักแสดงชายค่ะ คุณกงจินค่ะ โดดเด่นทั้งในด้านละครนะคะ โทรทัศน์และการวาไรตี้ แฟชั่นค่ะ สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพสูงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ฐานเจี้ยนซื่อเองก็ได้รับความนิยมจากแฟนๆค่ะ ด้วยทักษะการแสดงแล้วก็ลีลาการเต้นละตินของเขานะคะเก่งมาก การแสดงของเขาในพิธีมอบรางวัลได้รับการยกย่องให้เป็นช่วงเวลาที่ต้องดูกันเลยทีเดียวนะคะ จางหลิงเหอนะคะก็มีฐานแฟนคลับจำนวนมากเลยค่ะ แล้วก็การที่ได้แสดงคู่กับดารานะคะที่เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นจราจรด้วยก็เกิดความคาดหวังอย่างมากเลยนะคะกับผลงานของเขา แล้วก็หลิวอี้หนิงนะคะก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามจากบทบาทในปรปักษ์จำนนด้วยนะคะ ก็แน่นอนว่าเขานั้นจะต้องคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดนิยม top แบบ 10 อันดับแรกแน่ๆ แล้วก็เพลงประกอบนะคะ ละครของเขายังจุดประกายให้เกิดการร้องเพลงตามกันได้อย่างกึกก้องอีกด้วยนะคะ คุ้นหูไปหมดค่ะสำหรับเพลงของหนิงเกอนะคะ การที่ไม่มีดารารุ่นพี่นะคะ รุ่น 85S มาเลยเนี่ยก็ถือได้ว่าปีนี้เป็นปีแรกนะคะ เพราะปกติแล้วไม่อย่างมี่ก็ต้องเจ้าลี่อิงก็ต้องมา หรือไม่ก็มาทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นอย่างมี่หรือเจ้าลี่อิง แต่ว่าก็อยู่กันคนละมุมคนละโต๊ะคนละเก้าอี้แถบๆที่ห่างกันก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆแล้วก็คุณถังเยียนด้วยก็ปกติแล้วก็จะไม่ขาดไปจาก Tencent Video นะคะ แต่ว่าในปีนี้ก็ถือว่าเป็นความอะไรดีล่ะ ความเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ชมที่จะไม่มีรุ่นนี้อยู่เลยนะ 85S นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจุดนี้ก็คงจะคิดมาดีแล้วสำหรับแพลตฟอร์มเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นผลที่เลี่ยงไม่ได้จากการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ รวมถึงการพัฒนาการแล้วก็ ยังไงดีล่ะ คือแพลตฟอร์มเองเขาก็มุ่งเน้นเปิดในเรื่องของมินิซีรีส์ขึ้นมาด้วย ต้องการส่วนแบ่งทางการตลาดของมินิซีรีส์มากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาในปี 2025 ก็คือเหล่าบรรดานักแสดงทั้งสวยทั้งหล่อนะคะ ยกทีมกันมาจากมินิซีรีส์กันเลยทีเดียวค่ะ ก็ถือได้ว่าเอาขึ้นลูกใหม่มานะคะ ส่วนลูกเก่าที่อยู่บนหิ้งอยู่แล้ว ก็ไม่ได้เชิญมานั่นเองค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ในมุมมองของการพัฒนาตนเองนะคะ นักแสดงนางเอกที่เป็นรุ่นแบบ 85S เนี่ย พวกเขาได้ก้าวข้ามสิ่งหลายหลายสิ่งหลายอย่างไปแล้วในชีวิตเนาะ ก็ถือได้ว่าพวกเขาก็มีเวทีเป็นของพวกเขาอย่างคุณเจ้าลี่อิงเอง คุณหยางมี่เองก็ผันตัวมาเป็นผู้ที่เป็นอยู่เบื้องหลังของการผลิตบ้าง แล้วก็ไปมุ่งเน้นที่ภาพยนตร์บ้างอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นแล้วพวกเธอก็ยังคงทำงานอยู่ในวงการบันเทิงได้ไปเรื่อยๆ โดยที่มันไม่ใช่จุดสิ้นสุด เพียงแต่ว่าไม่ได้ออกมางานอีเวนต์แบบนี้แล้วอะไรประมาณนี้ละค่ะ ก็พวกเธอก็อยู่ในรุ่นที่ต้องสานต่อนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมในการสร้างระบบนิเวศบันเทิงของจีนในรูปแบบใหม่ด้วยนะคะ ก็ต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆค่ะ นอกจากนี้การแข่งขันที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะทำให้มาตรฐานการประเมินนั้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้น นอกจากในตัวแพลตฟอร์มเดียวกันแล้วนะคะ ก็ยังต้องไปแข่งกับแพลตฟอร์มอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นการประกาศรายชื่อ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะของทาง Tencent Video All Star Award ที่จะถึงนี้ในวันที่ 21 ธันวาคมนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่เป็นเพียงแค่การรวมตัวของศิลปินที่ร่วมงานกับทางแพลตฟอร์ม Tencent Video เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นการให้พวกเราได้เห็นถึงความคาดเดา แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของวงการบันเทิงจีนอีกด้วย เพราะว่าทาง Tencent Video ก็โอ้โหทุนหนามากเลยนะคะ ในทุนกลุ่มนี้แน่นๆอยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีส่วนแบ่งทางการตลาด แล้วก็พวกเขาก็ยังคงเน้นในเรื่องของดาราที่มีจราจรเยอะไง เพราะผลิตภัณฑ์ของเขาเนาะในหนึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ขายทั้งแบบVIP แล้วก็มี VVIP แล้วก็มีอะไรแพ็กเกจเสริมอีกสำหรับ VVIP นะ มีให้เราเสียเงินเสียทองเยอะ เรียกได้ว่า ทางแพลตฟอร์มก็จะต้องแบบหามูลค่าเชิงพาณิชย์นะคะของตัวนักแสดงนั่นแหละเอามาลงให้กับแพลตฟอร์มของพวกเขาเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มผลกำไรเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ในงานอีเวนท์ที่เป็นของแพลตฟอร์มแบบนี้นะคะ นอกจากดาราที่เขาต้องเตรียมตัวแข่งขันในเรื่องของการประกาศรางวัลกันแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องของแฟนคลับด้วยค่ะ แฟนคลับของเมนต่างๆนะคะ ดาราศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบ พวกเขาก็standby เลยนะคะ พร้อมมาก <laughs> พร้อมมากเลยนะคะ ที่จะให้การสนับสนุนดาราที่พวกเขาชื่นชอบค่ะ ดังนั้นแล้วงานกาล่าในครั้งนี้นะคะ แน่นอนว่าเขารับประกันนะคะ เกี่ยวกับไฮไลท์ที่มีการแสดงบนเวที แล้วก็พวก session นะคะของแบบ interactive ของดารานะคะที่มาแสดงก็จะต้องอยู่ในจุดที่คนดูก็จะต้องคาดหวังด้วยอะไรด้วยน่าจะได้ดูอะไรดีๆมากมายเลยนะคะ แล้วก็โอกุตูต่างๆ ทั้งหญิงและชายพวกเราก็รอดูอยู่นะคะ สิ่งที่เป็นแนวโน้มนะคะที่น่าจะได้เจอในปี 2026 ก็คือเขาบอกว่าทรัพยากรนะคะของอุตสาหกรรมบันเทิงจะมุ่งเน้นไปที่คอนเทนต์คุณภาพสูง แล้วก็นักแสดงที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็จะได้ยิ่งปังปุริเย่เข้าไปใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมบันเทิงจีนตอนนี้กำลังก้าวออกจากการพึ่งพาเพียงแค่ความนิยมออกมานะคะ มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรารอดูเนาะพลังดารานะคะของงาน Tencent Video All Star Night กันนะคะ All Star Award <laughs> ในวันที่ 21 ธันวาคมนี้ค่ะ ปี 2025 ใกล้ถึงแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ